กินข้าวทุกคน
เนาะข้าวในกล่องนะ
นี่ข้าวเหนียวก็มี เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็น น่ะ ไม่ละเสียวมึงไปไป แมวสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะกินข้าว ไข่ชะอม
มัน
นะคะ
อืม
อันนี้เป็นลาบปลาดุกเมื่อวานนี้ทุกคนใส่ตู้เย็นไว้กินไม่หมดเสียดาย นี่ยำวุ้นเส้นยำผักกระเฉดเนาะ นี่นะคะมา
อย่าเครียดนะ
กิน อย่าเครียด กลัวแมวเครียดกินข้าวค่ะทุกคนมากินข้าว ไม่มีคลิป วันนี้คลิปขายไม่ได้ลงนะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปแบบอันเดิมๆเนาะ เดี๋ยวมีเมนูอะไรใหม่ๆป้าทำเมนูใหม่ๆแล้วเดี๋ยวป้าจะ ลงให้นะคะ ช่วงนี้เราต้องหาอะไรมากระตุ้นลูกค้าทุกคน สงสัยจะต้องมีรถแลกแจกแถม
ไหนไก่อะ
กินยำ ลดความอ้วนแต่กินกิน วันสองวันนี้ก็ค่อยชั่วนะทุกคน ก็ไม่ได้เยอะกว่าเก่าหรอกนะคะแต่ว่า เหมือนเราเริ่มเข้าที่กับ สถานการณ์ เหมือนมันเริ่มเข้าที่กับสถานการณ์นะทุกคนได้ เริ่มปรับตัวได้ ผักชะอมใช้มือหยิบขอบมัน โห กินยำไหม ไม่กินนะ วันนี้ไปตลาด ไปซื้อหมูปิ้งให้ลูกตรงข้างร้านหมูปิ้งมันจะเป็นร้านขายน้ำทุกคนในตลาดสดตอนเย็นแล้วมันจะเป็นตลาดเหมือนตลาดสดนั่นแหละตลาดนัด แต่เขาขายทุกวันเขามีทุกวัน ไปได้ขายน้ำ ขายทุกอย่างมีทุกอย่างนะผลไม้ แก้วละ30 35 บาทตัวเอง แก้ว20 ออน แก้ว20 ออนเล็กๆอ่ะแก้ว20 ออนอ่ะสตรอเบอรี่โยเกิร์ต35 บาท ผลไม้ปั่น30 บาท แล้วเขาขายแก้วไซส์นี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ เมื่อก่อนเขาขายดีมาก เดี๋ยวนี้ก็ เงียบๆเหมือนกัน แต่เขาอยู่ในตลาดเนาะมันเป็นเหมือนตลาด นัดตอนเย็นอะแต่มันมีทุกวัน แม่ค้าเยอะมาก แต่มันมีร้านผลไม้ปั่นอยู่ไว้ร้านสองร้านขายน้ำ แล้วบางทีป้าก็คิดนะอยากไปขายในตลาดตอนเช้าๆยิ่งช่วงเช้านะเขามีทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ตลาดเนี้ย เขามีทั้งเช้าทั้งเย็น ตอนเช้ายิ่งขายดี น้ำชากาแฟมีเจ้าหนึ่งอยู่เป็นขายโมกาพอต กาแฟหม้อต้มเหมือนของป้าค่ะนะขายกาแฟสด ก็ขายดีมากต้มไม่ทันเลย เช้าหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติเราไปขายได้สักเช้าละ100แก้วนะทุกคน อยู่ได้เลยเขาขาย35 40ขึ้นนะคะเนี่ย คนมันเยอะนะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ ตอนเย็นนี่คนก็ไปหาซื้อกับข้าวอย่างป้านี่แหละ ไปหาซื้อกับข้าวแล้วเขาก็มีผักสดอะไรพวกเนี้ยเหมือนตลาดสดเลย มีทุกอย่าง คนเยอะค่ะ แต่วันนี้ไม่เยอะหรอก แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าน่ะช่วงเช้าขายดี ช่วงเช้านี่ตลาดเปิด แล้วแต่ใครจะไปนะคะ แต่ว่า10 โมงเขาให้เราเก็บแล้ว เก็บให้เขาใช้ถนนใช้งานแล้วรอบ่ายๆเที่ยงบ่ายพวกรอบบ่ายก็มากันแล้ว รอบบ่ายรอบเช้าบางคนขายตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย เช้าขายอยู่ตรงนี้พอเย็นก็กลับไปที่เดิมที่เคยขาย ขายเช้ายันเย็นเลยนะคะ ก็มี ถ้าเรามีทำเลหรือว่า สามารถไปได้หรอทุกคน เช้าสัก2-3 ชั่วโมงอ่ะป้าว่ามันได้นะ50-60แก้วอ่ะ คนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหมุนเวียน คนไม่ค่อยซ้ำแต่ถ้าเป็นคนที่ไปเดินประจำซื้อประจำเราได้เขาเป็นลูกค้าประจำด้วยมันก็จะยิ่งดีเนาะอันดับแรกเลยได้จากพ่อค้าแม่ค้านี่แหละที่ขาย ได้จากพ่อค้าแม่ค้าเลยเนาะเป็นลูกค้า ถ้ามีโอกาสไปได้ดีนะคะ ทุกคนอันนี้ สมมุติว่าเราเงียบเนาะกลางวันอะ แล้วใครมีตลาดนัดลงมีโอกาส เป็นตลาดเช้าหรือว่าตรงไหนที่จะขายตอนเช้าได้อะ แล้วมี มันมีเวลาสามารถแบ่งเวลาไปได้เนาะป้าว่ามันดีนะ ดีกว่าการที่เราอยู่กับที่รออย่างเดียว มันก็ดีนะป้าว่า ตอนนี้เนี่ยนอนรอแต่ลูกค้า ประจำ วันนี้ป้านะ ตั้งแต่เที่ยงครึ่ง ส่งน้ำลูกค้าเสร็จอะไรเสร็จเนาะตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนบ่าย 3ชั่วโมงละคนชั่วโมงละแก้ว <laughs> ชั่วโมงละ2แก้ว ขายไปนอนไป เนาะ แต่ช่วงใหม่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยเราขายดีๆแล้วแหละพอบ่ายโมงไปแล้วลูกค้าหมดเข้างานหมดอะไรหมดมันก็จะเริ่มซาก็จะมีเวลาตั้งแต่บ่ายโมงบ่าย 2ไปบ่าย 3เนี่ยบ่ายโมงครึ่งไปบ่าย 3 โมงเนี่ยเราก็จะว่างแล้ว บางทีจะไปยุ่งอีกทีตอน 3 โมงครึ่ง คนเลิกงานมั่งนักเรียนมั่งอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นนักเรียนมันเยอะ บอกว่าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวนี้จะดีสักวันหรือ2วัน นอกนั้นก็จะพออยู่ได้ ก็ยังดีโชคดีว่ามีลูกค้าประจำมาหมุนเวียนเปลี่ยนมาเรื่อย เหลืออยู่คนเดียวไม่มีใครกินด้วย <laughs> ลูกเขาก็ยังไม่กินกัน เสาร์อาทิตย์จันทร์เข้าพรรษานะคะทุกคน ทำบุญเข้าพรรษาเฮงๆปังๆ ได้บุญได้กุศลทั่วหน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอิ่มแล้วเดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวมันจะดึก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ